ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูสาย touring กันนะครับ รถแนว touring ตัวนี้เรียกได้ว่า GS Japan ก็ได้เลยนะครับ เป็นตัว Suzuki V-strom 800 DE นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2023.24 นะครับ รถสภาพใหม่มาก สภาพป้ายแดงเลยนะครับแทบไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น touring ที่น้ำหนักรถค่อนข้างจะเบามากเลยครับ ถ้าเทียบกับ GS 800 ผมถึงตั้งชื่อมันว่า GS Japan นะครับ เอ้ยGS Japan ถูกต้องแล้ว เพราะว่ารถมีน้ำหนักเพียงแค่ 230 กิโลเท่านั้นนะครับ 230 กิโลกรัม ในขณะที่ถังน้ำมันมีความจุถึง 20 ลิตร วิ่งระยะไกลๆ ได้สบายๆ เลยครับ 300 กิโลครับผม มาดูกันครับ ตัวสเปครถ ตัวนี้ขอบล้อหน้าจะเป็นขอบล้อ 21 นะครับ เทียบเท่ากับ GS 800 ได้เลยครับผม ล้อหลังจะเป็นขอบ 17 ครับ ตัวรถคันนี้เป็นรถเดิมเป็นรถเจ้าของเป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็มือแรกซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ขับ ขายให้เพื่อนต่อเป็นฝรั่งเหมือนกัน เท่ากับในเล่มเป็น 2 มือนะครับ ซื้อสดออกห้างมา เป็นรถฝรั่งทั้งสองมือ แล้วคนที่ 2 เพื่อนเขากลับประเทศก็เลยขายครับ เลขไมล์รถเพียงแค่ 2,200 กิโลแท้ๆนะครับ ลูกค้าซื้อไปเอาเข้าเช็ค service ที่ศูนย์ได้เลย ถ้าเป็นเลขไมล์กรอมา หรือว่ารถล้มมาหรือชนมาหรือรถอุบัติเหตุมาเอามาคืนครับ เรารับซื้อเต็มจำนวนเราการันตีให้ครับ มาดูรอบๆคันกัน มาครับตากล้องมาใกล้ครับผม พาชมรอบๆคันเลย ตัวนี้ของแต่งก็จะมีนะครับ มีท่อหนึ่งใบ เป็นท่อ SC Project แท้ตรงรุ่นนะครับ ครับ มาพร้อม slip on ตรงรุ่น มีกาบท่อเป็นคาร์บอน เป็นงานคาร์บอน ครับผม มาครับ มาดูลายท่อสองรูนะครับ ครับ แล้วก็มีปี๊บหลัง ปี๊บหลังนี่เป็นงานไทยนะครับ แต่เป็นปี๊บงานไทย ปี๊บหลังหนึ่งใบ ก็พร้อมออกเดินทาง ครับ ตัวนี้ quickshift จะเป็น up down นะครับ quickshift เดิมโรงงาน นิ่มๆ smooth smooth เดี๋ยวจะขับให้ดูครับ ตัวนี้สปอตไลท์หน้านะครับ สปอตไลท์หน้าสวิตช์จะมีปุ่มปรับความสว่างของแสง ส่วนไฟหน้าของรถรุ่นนี้จะปรับเป็นไฟ LED นะครับ ปรับความสว่างได้ 3 ระดับ อันนี้ที่จะมีแถมไปกับรถนะครับ ก็จะเป็นจอนะครับ จะเป็นตัวไอหน้าจอ GPS นะครับ ครับรถเลขไมล์เพียงแค่ 2,200 กิโลนะครับ เป็นจอสีสวยงามมากครับ สปอตไลท์หน้านะครับ สปอตไลท์หน้า ปรับความสว่างได้ครับ ตัวนี้ รถ ก็จะอยู่ที่ 775.9 cc นะครับไม่ถึง 800 cc เต็ม นะครับไฟ LED ส่องสว่างนะครับปรับได้ 3 ระดับ มีการ์ดแฮนด์แถมให้ ครับผม ตัวนี้รถใหม่ออกห้างครับ 479,000 บาทนะครับ อยู่ที่ว่าศูนย์ไหนจะมี gift voucher มีส่วนลดให้ ก็แล้วแต่ นะครับนี่ตำหนิจะมีอยู่นิดนึงตรงที่ spool ยก stand หลังครับอันนี้ไม่ใช่รอยล้มนะครับ เป็นรอยเบียดกับท่อนะครับท่อเดิม ครับท่อเดิมมีให้นะครับ ใหม่ๆยังไม่ได้ใช้เลย กิ๊บๆเลยไม่มีเขม่าเนี่ยครับ ที่มันเบียด กับ spool เพราะลักษณะท่อเดิมมันจะห้อย ครับ ตัวนี้ รถใหม่ 479,000 บาทมือ 2 สภาพป้ายแดงคันนี้เราขายเพียง 299,000 บาทนะครับ แถมไปเลยครับท่อใบเกือบละ 50,000 ครับผม warranty ศูนย์ยังมีนะครับ มาฟังเสียงท่อกัน ไม่ลั่นมากนะครับ ครับการขับขี่ค่อนข้างจะ smooth มากเลยนะครับตัวนี้ นิ่ม มาดูกันครับใกล้ๆ ตัวนี้โช้คหลังจะมีปรับ rebound ได้นะครับปรับความแข็งอ่อนของโช้คได้ ครับนั่ง2คนหรือนั่งคนเดียว ครับผม แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์จะมีปรับระดับของ traction control ได้ ปรับระดับของ ABS ได้นะครับ traction control สั่งเปิดปิดได้ ครับ ABS ปรับระดับได้ไปตามโหมดนะครับตัวนี้ นะครับถ้าเหมือนโหมด A โหมด B ครับผมโหมด C ครับตรงนี้ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับเหมือนใหม่ ครับตัวนี้ติด close service นิดนึงครับรถยังไม่ได้เช็คระยะ1,000 โลยังไม่ได้เข้าศูนย์ ก็ไม่ใช่1,000 โล เช็คระยะ 6,000 โลยังไม่ได้เข้าศูนย์ครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้โดยประมาณครับผมสนใจมาดูตัวจริงได้ครับการันตีครับใหม่จริงๆในตลาดมือสองประเทศไทยถือว่าตอนนี้มีคันเดียวเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ